สวัสดีค่ะ Tammadoo Channel นะคะ วันนี้ก็ มาพบกับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะ ตอนนี้ก็พี่โอ๊ตนะคะ ดูแลอยู่ มาพร้อมต้นเต่าร้างหนึ่งต้นค่ะ ต้นเต่าร้างข้างบ้านของพ่อพลายนะคะ จากหนาๆตอนนี้ก็เริ่มบางแล้วค่ะ พี่กำลัง เก็บใบตัดลำต้นให้ พลายศักดิ์สุรินทร์อยู่นะคะ วันนี้พี่ปิวลานะคะ FC ก็จะมีพี่โอ๊ตพี่นุกนะคะ ในการดูแลพ่อพลาย พี่นุกเดินผ่านไปแล้วค่ะ มาแล้วต้นเต่าร้าง ขอบคุณครับ เสียงร้องนี่ดังไกลทั่วพื้นที่เลยนะคะ เสียงพ่อพลาย วันเสาร์คนเยอะค่ะ มี FC ยังถามเรื่องการ ตรวจของขาหน้าด้านซ้ายของพ่อพลายนะคะ เดี๋ยว Tammadoo Channel ก็จะ เอาข้อมูลจากโรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยมาฝากท่านผู้ชมอีกรอบนะคะ การตรวจวินิจฉัยความผิดปกติขาหน้าด้านซ้ายของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ ก็มีการวัดและวิเคราะห์การก้าวย่างโดยการใช้ระบบการเดินของช้างเอเชีย วิธีการใช้โดยหน่วยวัดแรงเฉื่อยนะคะ ด้วยมีการติดเซ็นเซอร์ตามร่างกายของพ่อพลาย แล้วก็มีการโชว์เดินหล่อๆค่ะบนทางราบเป็นระยะทางประมาณ 25 เมตรนะคะ แล้วก็จะเอาข้อมูลนั้นไปประมวลผล ว่าขาข้างหน้าด้านซ้ายมีจังหวะการก้าวย่างที่สั้นกว่าขาข้างอื่น และพบว่ามีการเหยียดขาหน้าข้างซ้ายท่อนบนมากกว่าส่วนอื่น ก็คือขาพ่อพลายจะตึงตลอดนะคะ ก็จะมีการงอไม่ได้ นอกจากนี้ยังพบว่ามีการใช้ขาข้างขวาเพื่อชดเชยการทำงานของขาหน้าด้านซ้ายมากกว่านะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการส่งผลให้ โครงสร้างขาข้างขวาในอนาคต ผิดรูปได้นะคะ แล้วก็มีการถ่ายรังสีนั่นก็คือเอ็กซเรย์ขาหน้าด้านซ้ายเพื่อดูความผิดปกติของกระดูก โดยเฉพาะในส่วนของข้อต่อพบว่าบริเวณข้อศอกผิวกระดูกมีความขรุขระ และมีช่องว่างระหว่างข้อแคบกว่าข้ออื่นๆนะคะ ซึ่งเป็นสัญญาณของข้อเสื่อม ส่วนการตรวจกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นด้วยคลื่นความถี่สูง พบว่าเอ็นบริเวณข้อศอกนั้นมีการอักเสบเรื้อรัง เกิดเป็นพังผืด ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ช้างนั้นงอขาไม่ได้ และพบว่ากล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านซ้ายมีการฝ่อลีบ เนื่องจากไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน เมื่อทำการวินิจฉัยจนพบสาเหตุของการเจ็บป่วย ทีมแพทย์ก็เลยวางแผนการรักษาดังนี้นะคะ 1. กำหนดให้ช้างเดินออกกำลังกายในทางราบโดยใช้ ให้พ่อพลายนั้นเดินข้ามสิ่งกีดขวางเพื่อกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อขาหน้าด้านซ้ายวันละ 30 นาทีค่ะ เริ่มจะร้องอีกแล้วร้องแล้ว
นู่น
ข้อ 2 นะคะทำการนวดบริเวณข้อศอกด้านซ้ายด้วยคลื่นความถี่สูง เพื่อรักษาพังผืดในบริเวณดังกล่าวนะคะ พี่นุกมาพร้อมข้าวโพด1ห่อมา แล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยนี่ก็จะไว้ในกระเป๋าโดเรมอนก่อนมาต่อที่ข้อ 3 ค่ะ กระตุ้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ด้านซ้ายด้วยคลื่นไฟฟ้าแม่เหล็ก โดยจะมีการติดตามการประเมินผลการรักษาทุกๆ 30 วันนะคะ นี่ก็เป็นข้อมูลทางโรงพยาบาลช้างศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยที่ได้มีการวินิจฉัยไว้ใน เพจของโรงพยาบาลไว้นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีการ คล้ายๆว่ากายภาพบำบัดวันละ 30 นาทีของพ่อพายนะคะ ก็เดินในทางราบมีการก้าวข้ามสิ่งกีดขวางบ้างนะคะ เพื่อให้เส้นที่มันเป็นพังผืดได้แบบว่า คลาย
บ่สบายทั้งนั้นแหละที่อยู่
กล้ามเนื้อไปบ้างนะคะ ได้ข้าวโพดไปแล้ว
นี่เจ้าของข้าวโพดอยู่ตรงนี้ขอบคุณเขายัง
อยู่กับพี่ๆ2คนวันนี้นะคะ ก็ไม่ดื้อไม่ซนเลยค่ะ เป็นเด็กน้อยน่ารักมากวันนี้ เดี๋ยวของหมดก็จะเรียก รู้สึกว่าวันนี้จะชื่อพี่โอ๊ตจะแบบโอ๊ตดังมากนะคะ เพราะว่าพี่โอ๊ตนั่งข้างๆค่ะ ให้เห็นใครก็มีเสียงที่เปลี่ยนไปนะคะ นุกก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งในความรู้สึกของ Tammadoo นะคะ แต่ไม่รู้ว่า FC เขาจะคิดยังไงค่ะ แต่ Tammadoo Channel บอกว่า ยืนฟังแล้วน่าจะเป็นเสียงโอดนะ โอด โอด แบบนี้ค่ะ ก็วันนี้ก็เก็บความหล่อของพ่อพายมาเต็มๆเลยนะคะ ด้านหน้า ตรงๆเลย สุดหล่อมีคนคิดถึงนะคะ คิดถึงว่าอยากได้ภาพข้างหน้า หล่อๆแบบนี้ พร้อมท่ากินของพ่อพลายนะคะ ตอนนี้ก็กำลังกินต้นเต่าร้างอยู่ น้องกินได้นะคะ ไม่คันค่ะ แต่ถ้าคนเราไปจับนี้ก็อาจจะคันได้ค่ะ แต่ช้างไม่เป็นไรค่ะ อากาศกำลังดีนะคะตอนนี้ เมื่อคืนนี้ฝนตกนะคะ ที่จังหวัดไหนฝนตกบ้าง เราก็จะอยู่กับพ่อพลายไปสักพักหนึ่ง เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้ได้ลงคลิปให้ FC ได้หายคิดถึงบ้างแล้ว ในการที่พ่อพลายนั้น เดินขึ้นบ้านนะคะ ได้ดูแบบใกล้ชิดเลยนะคะ พี่ มีพี่นุกขึ้นคอค่ะ หวังว่าโอกาสต่อไปก็คงจะเห็นพี่โอ๊ตนะคะ ขึ้นคอบ้างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำความคุ้นเคยระดับหนึ่ง พี่โอ๊ตนี่ก็ใกล้ชิดกับพ่อพลายได้นะคะ ตอนนี้ เข้าใจกันได้ในระดับหนึ่งแล้ว ของกินเริ่มหมดนะคะ ก็จะ เปลี่ยน ทิศทางค่ะ จากหน้าตรงนะคะ เราก็จะได้ดูข้างๆค่ะ เพราะว่านี่ค่ะ มีพี่โอ๊ตนะคะ พี่โอ๊ตนั่งค่ะ ไม่รู้ใครจะทนได้หรือทนไม่ได้นะคะ อ้าว
เรียกเอาอะไรเนาะเสียงแหบ
พี่โอ๊ตทำตัวไม่ถูกเลยค่ะตอนนี้ เริ่มแล้วค่ะ พี่โอ๊ตเริ่มแบบหันซ้ายหันขวาแล้ว มา ใครจะทนได้ สังเกตพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ อ้าว พี่ลุกแล้วค่ะ ตอนนี้พี่โอ๊ตลุกไปแล้ว
เอามือเปียวอีก
มองตาม มองตามด้วย รู้แล้วนะคะว่าพี่ไปหาของมาให้รู้แล้ว เขาก็จะ รอ เนี่ย แอดว่ายังว่ามีของเหลืออยู่นะพ่อพลาย มีต้นเต่าล้างตั้ง2ต้นค่ะ มีลำต้นของต้นเต่าล้างนะคะ วางอยู่ พ่อพลายไม่เห็นหรือเปล่า Tammadoo Channel นะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางช่อง Tammadoo Channel ด้วย หรือจะส่งกำลังใจดีๆผ่านทาง Super Thanks มาให้ Tammadoo Channel ด้วยก็ได้นะคะ วันนี้ก็ถ่ายคลิปข้างหน้าด้านหน้าของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ให้ชมความหล่อแบบเต็มๆเลยค่ะ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดคิดถึงความหล่อของพ่อพลายนะคะนี่ค่ะ มีด้านข้างด้านหน้าให้เห็นแบบจุใจเลยวันนี้ งาสวยๆกับแสงแดดส่องเบาๆนะคะ งาขาวนวลเลยค่ะ วันนี้ Tammadoo Channel ก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ
เขาไม่สบาย